ของมันยังไงเนอะถึงหลังอยู่คนเดียว
ฆ่าเชื้อหรือยังฆ่าเชื้อหรือยัง
เอา
หาแล้วเรียบร้อย
เย้
เอาฆ่าแล้วกี่เดือนแล้วมาอาบน้ำในบ้านเนี่ย
3 เดือนแล้ว
3 เดือน
นะ
บ่มี
ยัง
มีเกงในใส่
คุณพ่อใส่กางเกงลิงไหม
เฮ้ยพ่ออาบน้ำไหมเย้
จริงเปล่าวะจริงเปล่าลองปิดไฟสิลองปิดไฟให้พ่อไหม
ไป พ่อไอ้ อาบน้ำไม่รอปี แม่ เขาจะไปอาบน้ำกันอยู่บ่
ฮะ
จะอาบน้ำกันอยู่บ่
เอามื้อนี้วันหยัง
เอา วันนี้ฝนตกมานี่
ไอ้ฝนสิตกเลย
ไอ้ว่าเฮ้ย นี่คือสดอย่างเดียว
จริงเหรอวะ
ไม่รู้พี่ผมว่าใช่อยู่
ปกตินะแกจะอาบที่ สระ วันนี้คิดยังไงอะ
เออมื้อนี้เราคิดจังไดเรามาอาบน้ำนี่งง
ฮะ
โอ้โห
ถามแม่ก่อนถ้าแม่ เราคิดอย่างเราอยู่
จากบ่ฮู้คือกันมื้อนี้
ฮะ
มื้อนี้เราเป็นอีหยัง
ปกติเราอาบอยู่สระเลย
เออ
สบู่ก็กับทูเลย
บ่
สบู่กับทูแต่ว่าเราไม่เคยเป็น
เรามีสบู่ด้วยเหรอ
ฮะ
เรามีสบู่
ไม่สบู่อ่ะ
มียาสีฟันส่วนตัว
นี่ขี้ต้มสบู่ขี้ต้ม
สู้เกลือ
สูเกลือ
สูเกลือ เกลือถูปากนะ
เอาทำไมวันนี้แม่ล้างจาน
ฮะ
ฮะ
แม่ก็ล้างทุกวันนั่นแหละ
ได้เสกเหรอ
เดี๋ยวล้างนั้นหรือเปล่า
อ๋อ
ลูกหลา มาเร็ว
ลา คนล่าง
ไอ้ปกติไปอ่านน้ำเร็วอยู่หน้าวะ
ล้างเสื้อล้างนี่ก็เอง
ไปแล้วมาแล้วมาแล้ว ไงวะ
ดูสิ
ยังไง
อาบจริงเหรอ ใช่หรือเปล่า
กำลังติดตัวอยู่
เดี๋ยวพอเดินมานะเองมาใส่ซาว
เดี๋ยวมาดูนะ
ทำดาดาดำทำดำ
สะบัดผมสะบัดผมสะบัดสไตล์เขาสะบัดผม
มาแล้วมาแล้ว
อย่างมาสะบัด
ในเกมกูได้อีกโอ้ โห โอ้
เอ้าพ่อขนมมีไปอาบน้ำนะมีพ่อขนมไหมเนี่ย
โอ้ยเป็นเดือนแล้วกำลังเข้าห้องน้ำเลย
เหี้ย
โอ้ย โอ้ย
อุ้ยอุ้ยเอาคุณนึกกับว่ามีเหรอโอ้
สะบัดผมไป
เอาคุณนึกกับว่ามีเหรอ
สะบัดผม
ได้ก่อน
ใส่ผมใส่ผมใส่ผมสวยสวยสวย
สะบัดผมไหม
ใส่ผมไหม อ่ะเจ๋
โบราณโบราณ
อย่างหล่อ
ผมขอ
สัมภาษณ์นะครับ
สัมภาษณ์นะครับ ทำไมคุณพ่อถึงคิดอาบน้ำครับวันนี้
อ๋อก็ปิดน้ำควาย
อะไรนะ
เอาปีน้ำควาย
ปิดน้ำควาย
เขาปิดน้ำควาย
ปกติอ่านน้ำซักไหมบ่
โอ้เขาไปดับกล้วย
เป็นยังไงวันนี้น้ำอุ่นไหม
ก็พอดีพอดี
อ๋อน้ำพอดีพอดี
พา ใช้อายุสีนะครับ
ไม่เย็น มันไม่เย็นเหมือนน้ำสระใหญ่อะ
เหี้ย
แล้วทำไมวันนี้คุณไม่ลงน้ำสระ
ก็เกรงใจเขากินอยู่ทางนู้นอยากอายเขา
อ๋อพอดี
โอ้
พี่น้องเรามาสังสรรค์อยู่
เออ
พี่อะไรวะ
ตรง ไอ้ปลาย
ไป
โอ้
แล้วทำไมคนเยอะ
คนเยอะ
ไปอายเขา
อยากอายเขา
แสดงว่าเจ้าบ่ได้ใส่กางเกงอาบน้ำบ่ได้
เนี่ย
นอนเลยอย่างนี้ แสดงว่าถอดลงโดดตมลงไปเลยนะเนี่ยโอ้โห
อ๋อ ส่วนตัวเนาะ
อ๋อเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัว
ส่วนตัว เออเป็นห้องน้ำส่วนตัว
ใช่
โอ้ไม่ธรรมดานะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวสุดยอดมากเลยฮะ วันนี้อยากอายเขาก็เลย
ก็ถ้าเราลงก็ไหวนะโอ้ยไหว
เยอะเยอะ
เอาเจ้าบ่ได้เฮ็ดจังซี่บ่
อ่ะจังสิ
ว่ายน้
เออ
เอาก็ทำทุกอย่างอ่ะแหละลงในสระแล้วทำคนเดียวเนาะ
จะเลือนเลย
ำ
ทำยังไงก็ทำได้
ถูสบู่ให้พ่ออยู่ในสระ
ก็ ไม่มีสบู่หรอก
เอาไอ้ถูขี้โคลน
ขี้ดิน
เอาขี้ดิน
สปา
ทาสปาอย่างเดียวเลย
วางที่โคนเหรอ
สปาอย่างเดียว
แล้วก็โดดจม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 ว่ายน้ำได้ทุกท่า
มีกางเกงในใส่น้ำหมูบ่กางเกงใน
เยอะ
บ่มี
อ่ะ ยัง
มีกางเกงในใส่
คุณพ่อใส่กางเกงลิงไหม
ไม่ได้ใส่มาแต่เล็กๆแล้ว
เยอะ แฉหมดแฉหมดเลย แฉหมดเปลือกแล้ว
อ๋อก็พูดความจริงมันไม่ตายดิ
ไอ้เหี้ยเขากำลังไม่ตาย
ผู้ความจริงไม่ตายฮะผู้จริง
เออ
ไม่ตาย
ไม่ตาย
ความจริงไม่ตาย
แล้ววันนี้ได้ถูสบู่ไหม
หาสบู่ไม่เจอ
เอา จะเลย
สบู่เหลวพ่อสบู่เหลว แสดงว่าไม่เคยถูสบู่เหลวเนี่ย
บอกว่าเฮ้ย ผมไม่เคยหูจักถู
สบู่ยัง
ถูอยู่ นึกว่านายอะไรนะ
ไปซ่า
นึกว่าไปสระ ถึกถูสบู่อาบนวดอะไรไม่รู้
นึกว่าสบู่สระผม
อ๋อ
ถูเอาหัวเลย
โอ้หัวโอ้ย
ซึ่งผมนะไอ้จื้อ
กี่เดือนแล้วมาอาบน้ำในบ้านเนี่ย
3 เดือนนะ
3 เดือน
กล่าวพูดมาได้
3 เดือนนะครับเพิ่งเข้ามาอาบน้ำในบ้านเห็นไหมเราเลยถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานเพราะว่าไม่เคยเห็นคุณพ่ออาบน้ำในบ้านเลยนะครับ
กับพี่ดำคุย
มันเป็นเรื่องที่แปลกมากครับถ้าคุณพ่อเข้ามาอาบน้ำในบ้านเนี่ย วันนี้คิดว่าฝนจะตกไหมพ่อ
มันตกทางสารคามแล้ว
จบสถานคราม
บ้านเราไม่ตกแน่นอน
เมื่อวานก็ถึงแล้วเมื่อวานนี้
วันเกือบถึง
วิ่งมันก่อนทำไมวิ่งน่าจะถึงนะวิ่งขี่มอเตอร์ไซค์วิ่งฝนหวานเลยไม่ตก
คนเลยประกาศ
เข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหม เข้าใจไหม ถามเข้าใจไหม
เอาเป็นว่าพูดคนละเรื่องเดียวกันนะครับ
คนละอย่าง
อ้าวมันเรื่องเดียวกันแหละเรื่องฝนนั่นแหละ
คนละเรื่องแต่ว่ามันเดียวกันไง
เออ
ให้เราลงคลิปน้ำแดง
เอาแล้วทีนี้ คุณไม่มีผ้าขนหนูผ้าขนหนูเหรอครับ
มันมีอยู่แต่ไม่ได้เอามาอยู่ที่คอควายนู่นแหละ
เยอะ
ข้อควาย
<laughs> เลย
ไม่คุณพ่ออาจจะมี ของขลังนะคือกลัวว่า ควายจะดมกลิ่นผิด แต่ผิดกลิ่นอะไรเงี้ยจะขวิดอะไรเงี้ยแกก็เลย
ไม่ถูสบู่
ไม่ถูสบู่หรือไม่มี
ไม่ต้องเช็ด
เหมือน
ไม่อาบน้ำที่บ้าน
มันขี่ช้าง
บางทีช้าง
ขี่ช้างถ้าใครไม่เคยขี่ช้าง3 วันไม่ต้องอาบน้ำเลย
ขี่ช้างหรือขี้ช้างถามก่อน
ทั้งสอง
ฝึกขี่ช้าง
บอกจะว่าขี่ช้างหรือขี่ช้าง
เพราะว่าความตรงก็ ถ้าเราจะขี่ช้าง
เออขี่ช้าง
ฝึกขี่ช้าง
ขี่ช้าง
เอาขี่ช้างจับขี่ช้างเลยไปดูก่อน ไปล่อเขาขี่เขาแล้วแหละแล้ววันเรา3 วันก็จะอาบน้ำไปจับทุกวัน มันจำเราได้
เติมมายังครับ
มันจำเราได้ มันให้เราขี่
โอ้
เติมมายังครับ
อธิบายเรื่องขี่ให้จบ
โอเคโอเค ขี่
ขี่
ขี่ขี้
ช้าง
ช้าง
ขี่
ขี่นะขี่
ขี่ช้าง
ขี่ขี่ขี้ขี่ขี่ขี่
มันจะยอมเราไง
มันจะยอมเราอย่างเดียว
อ๋อไม่ยอมเรา
ถ้าเรามาทำอย่างนั้นมันไม่ยอมเราหรอกมันไม่ให้เราจับ
อ๋อ ให้เราจับ จากประสบการณ์
โทรศัพท์เป็นอะไรพี่
โทรศัพท์จะเป็นไรทำไมเสียโทรศัพท์
ไม่เสีย ไม่เสีย
ไม่เสีย
เดี๋ยวค่อยว่าเรื่องโทรศัพท์นะวันนี้กระชุ่มกระชวยไหมอาบน้ำในบ้าน
ก็เหมือนเดิมเลย
อ๋อเหมือนเดิมแล้วทำไมคันๆเลยทีนี้ <laughs> ทำไมคันๆล่ะพ่อฮะ
มันแปลกๆอยู่
โอ้แปลก
วันนี้จะป้องกันโควิดไหมนี่
ปองโหอยู่ในทุ่งนาจะปองกันยังไงเนอะอยู่ทุ่งนาอยู่คนเดียว
ๆฆ่าเชื้อหรือยังฆ่าเชื้อหรือยัง
เอา
หาแล้วเรียบร้อย
เย้
อ๋อฆ่าแล้ว
พูดดีเนาะ
ฆ่าแล้วเรียบร้อยนะครับฆ่าเชื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเอาแอลกอฮอล์ ฉีดทั้งข้างนอกและข้างในเลยนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเรียบร้อยวันนี้อาบน้ำเรียบร้อยอาบน้ำในบ้าน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะวันนี้ต้องมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในบ้านแน่นอน <laughs> เพราะคุณพ่อเข้ามาอาบน้ำในบ้าน
รอบ3 เดือน
สตาร์ฟขี้ใครดีไหมนี่
คุณตามมาอยู่
อ๋อคุณตามมาอยู่ก็เลยอาบข้างนอก
เออ
แล้วปกติคุณตามไม่อยู่ก็ไม่เข้ามาอาบนะ
ไม่เอา
หรือว่าฉลองบ้านหรือเปล่า <laughs> วันนี้คุณตาไม่อยู่บ้านคุณตากักตัวเสร็จกลับไปอยู่บ้านตัวเองคุณพ่อเข้ามาอาบน้ำเลยโอ้โห คุณพ่อฉลองหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เพราะคุณพ่อเวลาคุณตามาเนี่ยคุณพ่อครับเข้ามาปุ๊บหายเลย ข้าวเนี่ย ตักใส่เหมือนพระวัดป่าครับไปกินข้างนอกเรียบร้อยแล้วก็ไปทำธุระของตัวเองเลย <laughs> อยู่ใกล้คุณตาไม่ได้นะครับ
ร้านข้าว
งานเยอะ
พ่อเฒ่าก็ลูกเคยนะครับพี่น้องมันหลายโพดพี่น้องอันนั้นก็ใส่ลูกเคยหลายโพดลูกเคยกับปยูพี่น้องหายเลยค่ะนี่ต่างคนต่างหนีกัน <laughs> ตามหากันอยู่วันนี้คุณตาใช้อะไรไหมวันนี้
ก็ได้เถียงกันนิดนึงอยู่
ก็สิกันนี่ คนละเรียงแล้ว
ผมถามว่าใช้อะไรไหม คำตอบคือเถียงกันนิดนึงอยู่โอเคครับเราพูดคนละเรื่องเดียวกันนะเยอะ
เคยอยู่ เออ
เอาโอเคทีนี้คุณพ่อจะไปไหนแค่นี้นี่ พ่อควาย
แล้วก็ไฟ
พ่อควาย โอ้แม่เนี่ยว่าอะไรอาบไม่จะพอขั้นไปเลย
เกาดี
แล้วเอาสบู่มาใหม่ให้ถู โอเคครับขอบคุณคุณพ่อนะครับที่ให้เราสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับมีอะไรฝากถึงแฟนคลับไหมครับ
อ๋อ
จาก พระเอกช่องทำมาหากิน
เร็วๆนี้
อ๋อ <laughs> ก็รักษาตัวเองเด้อ
เย้
เออ
รักษา
รักษา
<laughs> ว่าไอ้ ผลโควิด ทุกๆคนเด้อ
ผลโควิดทุกคนเด้อ
พ้นผม
เออโอเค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 
โอเคโอเค
เอาอีกอีกอยากได้อีก
ยังไงอีกวะ
เออพรพร
โอ้ยเนาะ รักษาตัวเองเด้อทุกๆคน
เยี่ย
อ่ะสโลแกนช่องทำอาหารกิน
อ่า
ชอบลูกกา
กินข้าวน้ำกัน
อืม
โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามครับ coming soon เร็วนี้ จะช่องทำมาหากินจะ on air แล้วนะครับโดย
อ๋อเนี่ย
พ่อใหญ่เมาะกินแม่โสทายโอเคครับผมสวัสดีครับ